แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว เอ็น ยู สกุลเงิน เอ็น ยู นั้นเรามองว่าตลาดมีแรงซื้อ นะครับ มีแนวโน้มของเทรนขาขึ้นคุมตลาด ดังนั้นเราจะให้ความสำคัญกับโซนแนวรับ swing low โซนแนวรับนั้นจะอยู่ที่โซนราคา ศูนย์จุดหกหนึ่งหนึ่งศูนย์สอง ศูนย์จุดหกหนึ่งศูนย์หกห้า ศูนย์จุดหกหนึ่งศูนย์หนึ่งสอง เราจะมี stop loss อยู่ที่โซนราคา ศูนย์จุดหกศูนย์เก้าสี่ห้า มี ที พี อยู่ที่โซนราคา ศูนย์จุดหกหนึ่งสามสามสอง กลยุทธ์ในการเทรดนั้นเราจะรอสัญญาณลงมาทดสอบที่โซนแนวรับ เมื่อราคาลงมาทดสอบที่โซนแนวรับ เราจะรอสัญญาณแท่งเทียน พี เอ buy เมื่อมีสัญญาณแท่งเทียน พี เอ buy เราจะ buy กลับขึ้นไป เราจะไปเก็บ ที พี ที่โซนราคา ศูนย์จุดหกหนึ่งสามสามสอง วาง stop loss อยู่ที่โซนราคา ศูนย์จุดหกศูนย์เก้าสี่ห้า ชุดนี้ก็เป็นแผนเทรดฝั่ง buy ในคู่สกุลเงินของตัว NZDUSD